มาเก็บอะไรอีกแล้ว
ดอกสโหนเกิดมาเพิ่งรู้ว่าดอกสโหนเขาเอาไปทำขนมกิน
ทำขนมกินได้ด้วยเหรอ
เมื่อวานเราทำคลิปสมุนไพรดอกสโหนไปใช่ไหมมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าดอกสโหนเนี่ยเอาไปทำขนมกินได้ เลยอยากจะลองทำกินดูฮะทุกคนแปลกดีอ่ะมีใครเคยกินบ้างขนมดอกสโหน
โอ้ มันจะออกมาเป็นรสชาติยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเราหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นขนมโบราณ เออเดี๋ยวต้องลองทำกินดูสักครั้งหนึ่งนะครับใครเคยกินบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวแม็กเก็บดอกสโหนไปทำขนมกินกันนะครับ จากที่แม็กทำคลิปสมุนไพรดอกสโหนไปใช่ไหมครับคนคอมเมนต์มาเยอะมากเลยว่านอกจากจะเอาไปต้มผัดแกงทอดแล้วเนี่ยดอกสโหนเขายังเอาไปทำขนมด้วยครับแล้วก็เป็นขนมโบราณที่ณปัจจุบันหาทานยากมากๆจากที่แม็กไปหาข้อมูลมาเนี่ยวิธีการทำก็ง่ายมากๆเดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าขนมดอกสโหนเนี่ยมีวิธีการทำยังไงครับเอาดอกสโหนที่เราเก็บมาล้างน้ำให้สะอาดครับแล้วก็ผึ่งอากาศให้แห้งขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนนำเกลือนะครับผสมลงไปในน้ำเปล่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นให้นำน้ำที่ผสมเกลือไว้มาพรมให้ทั่วดอกสโหนครับพรมแบบเบาๆมือนะทุกคนอย่าให้เปียกโชกครับเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยสำคัญมากแล้วเราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับค่อยๆโรยแบบเบามือลงไปบนดอกสโหนครับหลังจากนั้นก็คลุกแป้งให้ทั่วทั้งดอกสโหนนะครับทำแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งครับเราก็จะได้หน้าตาของดอกสโหนที่คลุกแป้งไว้รอเพื่อที่จะเอาไปทำขนมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ มะพร้าวที่ใช้โรยหน้าขนมแม็กจะใช้มะพร้าวห่ามหรือมะพร้าวทึนทึกก็ได้นะครับขูดให้เป็นเส้นฝอยและใช้เกลือโรยลงไปครับคนให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ก่อนครับใช้เตยหอมสักสามใบนะครับรองก้นหม้อนึ่งของเราครับเสน่ห์ของอาหารไทยเนี่ยก็คือใบเตยนั่นเองครับจะทำให้ขนมของเราเนี่ยหอมฟุ้งครับนำดอกสโหนที่เราคลุกแป้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับมานึ่งไปเลยครับประมาณ สี่สิบ นาทีครับระหว่างรอนึ่งแม็กก็จะมาคั่วงาขาวไว้ผสมกับน้ำตาลเพื่อโรยบนหน้าขนมครับครบ สี่สิบ นาทีแล้วครับมาเปิดดูขนมดอกสโหนของเรากันครับมันหอมกลิ่นใบเตยฟุ้งออกมามากๆทุกคนสีสันก็หน้าตาน่ากินมากครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็เอามะพร้าวที่เราขูดฝอยโรยลงไปครับและตามด้วยน้ำตาลผสมกับงาครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับขนมโบราณดอกสโหนโรยน้ำตาลโรยมะพร้าวที่หากินยากมากๆครับแม็กเองก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกครับเดี๋ยวเรียกแม่มาชิมไปพร้อมๆกันเลยครับมาดูซิมันจะอร่อยสมชื่อขนมโบราณหรือเปล่า ขนมโบราณขนมดอกสโหนเมื่อวานเราทำสมุนไพรจากดอกสโหนไปแล้วใช่ไหมแม่
ครับ
มีคนคอมเมนต์เยอะมากครับว่าให้ทำขนมจากดอกสโหนนี่เลยอยากลองเคยกินไหม
เคยกินที่อยู่กำแพงนั่นน่ะ
จริงเหรอแสดงว่าเป็นคนโบราณของแท้
จริง
<laughs> อ่ะแม่ลองชิมก่อนเลยดูซิว่าฝีมือลูกจะอร่อยไหมนะฮะ ลองซิลองซิหนูชิมด้วย <laughs> อยากกิน
อยากกินอร่อยนะ
เนี่ยดูดิ มันดูน่ากินมากอ่ะทุกคน นะฮะ อื้อหือ
อร่อยไหม คำใหญ่ๆเลย
ลองเองเลยแม่ อืม กำลังดีเลยครับ หวานกำลังดีเค็มๆหน่อยๆ
อื มอร่อยเนาะ
หอมดอกสโหน่ อืม
ดอกสโหน่บานเช้า
แม่ดอกสะเดาบานตอนเย็น อืม อร่อยทุกคน มันเค็มๆ มันๆ หวานๆ
ใช่
หอมดอกสโหน่ครับ
ช้อนไม่เอาละทีนี้
ไม่เอาแล้ว
เอามือละ
<laughs> เอามือ อร่อยอะ อร่อยมากเลย อืม
อืม
หอม มันเหนียวหนึบอร่อย ขอบคุณเมนูแนะนำจากพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับนี่ดอกสโหน่นะ มีใครเอาดอกสโหน่ไปทำขนมหรือไปทำอาหารอะไรอีกบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะนะฮะ อร่อยจริงๆนะดอกสโหน่เนี่ย อืม